สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมอาซิฟ Family นะครับผม
ครับอดัมตีสิบครับแอดมินเพจเรื่องเล่าชาวสยามเรายังอยู่ที่ Sky Farm
ใช่ครับผมเรายังอยู่ที่ Sky Farm ยังไม่ไปไหนครับผม
ว่า Sky Farm มีปลาอะไรแปลกๆมากมายให้เราเดินดูทั้งวันยังไม่หมด
ใช่ใช่ครับนี่แค่เสี้ยวเดียวของฟาร์มนะครับผมโอ้โห
เห็นไหมเริ่มเป็น Sky Farm เนี่ยเพราะมีเสียงนกร้องประกอบอยู่ข้างหลังด้วย
ไม่ต้องดูเลยว่าเป็นนกอะไรเสียงเนี้ย sun conure ชัวร์
พอเขาบอกว่าอาสีมาก็ต้องมีเสียงนกประกอบบ้างแต่ถ้าพี่อดัมมาจะพาอาสีมาดูเกี่ยวกับเรื่องราวสารพัดสัตว์แล้วก็กูรูหรือว่าเซียนหรือว่าผู้เพาะเลี้ยงตัวจริงระดับประเทศของในเมืองไทยมีความสามารถในการพัฒนาสัตว์หลายๆสายพันธุ์วันนี้เป็นเรื่องของปลาอีกเพราะตะกี้เจอมาแล้ว
วันนี้พี่อดัมจะพาผมไปดูอะไรครับ
รอบเนี้ยจะบอกว่า Sky Farm เป็นฟาร์มที่ครบวงจรเลี้ยงดูปลาตั้งแต่ออกจากไข่เลยนะจนโตแต่ว่าแต่ละอายุของเขาเนี่ยเขามีการกินอาหารไม่เหมือนกัน
โอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวพี่อดัมพาผมไปดูเลยดีกว่า
ครับ ได้ครับ
นะ ไป สวัสดีครับพี่สวัสดีครับอาเจก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูสัตว์ประหลาดในบ้านของอาเจกนะครับผมซึ่งสัตว์ประหลาดเนี่ยก็จะเป็นปลาที่มีความผิดปกติหรือว่ามีความพิการนั่นเองนะครับผมซึ่งความพิการเหล่านั้นเนี่ยทำให้ปลาพวกนี้เนี่ยมีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมมีตัวอะไรบ้างครับผมในบ้านเนี่ย
ตัวนี้เป็น Red Tail Platinum หน้าเอ็ดดี้
โอ้โหหน้าเอ็กดี้หน้าตาเขาแบบ น่ารักมากเลยครับ
ตัวเขาบกพร่องทางสีพิเศษทางสีแล้วก็หน้าเขาพิการแต่น่ารักนะครับ
โอ้โหหน้าตาเขาพิการแต่เขาน่ารักเลย
แล้วอันนี้เป็นไนเจอร์ตัวดำนี่คือไนเจอร์สีปกติแล้วก็จะมีสีแพลตินัมสีขาวๆ
ตั้ม อ๋อ อ๋อคือปากเขานี่คือเป็นแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ปากเขาจะจูแบบนี้ครับไนเจอร์
อ๋อปากเขาจะจูแต่ว่าความผิดปกติของเขาก็คือไม่มีหางตัวใหญ่เนี่ยผมสังเกตเห็นแล้ว
ตัวใช่ใช่ตัวใหญ่นั่น
มันไม่มีหาง
มันเป็น short body และหางด้วน
และ อ๋อเขาเรียกว่า short body เนาะ
ครับมันตัวมันจะสั้นกว่าปกติ
แล้ว อ๋อ
โอ้โห
ต่อไปเราจะมาดูบ่อไนเจอร์ซึ่งเป็นปลาที่เป็นไนเจอร์ธรรมดา
ว่า ธรรมดาครับ
แต่ว่าเขาตัวใหญ่ไหมครับอาเจก
ไม่ใหญ่ครับประมาณ
ไม่ใหญ่เนาะ
4-5 นิ้ว
โอ้โหนี่คือวินาทีที่ ปลาไนเจอร์จะขึ้นมากินอาหารนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยเราต้องโยนอาหารเข้าไปก่อนนะครับผมตอนนี้อาเจกก็กำลังที่จะทำการโยนอาหารเข้าไปนะครับตอนนี้โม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 ไนเจอร์จ๋าไนเจอร์ไนเจอร์ไปไหนหมดอ่ะโอ้โหเอ้ยผมเห็นแล้วเขาตัวเล็กอยู่เลยครับอาเจกเขาไม่กัดคนด้วยนะครับโอ้โห ผมสามารถเอามือล้วงเข้าไปได้ไหมครับอาเจก
ได้ครับ
ได้เนาะได้เนาะนี่เดี๋ยวผมจะจับให้เพื่อนดูเลยโอ้ my god เราจับมาได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับผมมันหนีหมดแล้วอะ
ครับอันนี้เป็นปลาสายพันธุ์อะไรครับ
ปลาดุกหนามหัวกลมครับ
ปลาดุกน้ำหัวกลมอาสี่รู้จักเปล่า
ว้าวผมรู้จักครับปลาดุกแต่หนามนี่ไม่รู้จัก
อันนี้ตัวไม่ใช่ปลาดุกเล็กๆเลยนะ
โอ้โห โอ้โหตัวเบลเลอร์
อ๋อ นี่คือขั้นตอนการทำอะไรครับเฮีย
รีดไข่ครับรีด
รีดไข่นะครับ
รีดไข่
เคยรีดไข่ไหม
เฮ้ย ไม่เคยครับ
นี่รีดไข่ปลา
มีรีดไข่ด้วย
นี่
นี่คือช็อตเด็ดเลยนะครับผม
นะครับเฮียเต็กหรือว่าเจกเต็กของเรานะครับ
โอ้โห ตัวโคตรใหญ่อ่ะ อ๋อตัวนี้คืออะไรครับอาเจกตัวใหญ่มากเลย
ไนเจอร์ครับไนเจอร์
ตัวนี้คือ
ไนเจอร์
ปลาดุก
ไนเจอร์
ไนเจอร์
หนามไนเจอร์
catfish
ไนเจอร์
คือลักษณะของเขาจะเป็นไงนะเจกครับ
ข้างตัวมีหนามนะข้างตัวมีครับ
อ้าวข้างตัวมีหนามครับ
ข้างตัวมีหนามครับ
ดูครับเคยเห็นไหมข้างตัวมีหนามโอ้ตัวเบ้อเร่อเลยดูล้วนๆข้างตัวจะมีหนามก็คือตั้งแต่ช่วงคอลงไปเลยถึงหางเลยครับทั้งสองข้าง
ครับครับ ครับครับ
แล้วกลุ่มพวกนี้เขาเลี้ยงไว้เพื่ออะไรครับเนี่ย
ก็สวยงามนะครับไอตัวนี้มันเป็นปลานิสัยดีนะไม่ก้าวร้าวไม่ไปทำร้ายใคร
โหแต่ดูแล้วสีเข้มดูดุดันโหดนะครับ
ครับ
แต่ตัวนี้คือมาจากทาง
ไนจีเรีย
ไนจีเรียเลย
อเมซอนนะครับแม่น้ำอเมซอน
อเมซอน แล้วเจกก็เป็นคนที่พัฒนามาจนตอนนี้มีลูกหลานเต็มเลย
ครับผม
แล้วก็แบ่งจำหน่ายด้วย
ครับ
เดี๋ยวติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูไนเจอร์ที่ หลายขนาดที่เจกมีอยู่
โอเคครับ
ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรนะพี่ไนเจอร์เหรอ
ไนเจอร์ catfish ครับ
ไนเจอร์ แคทฟิช ไอตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับผมตัวเล็กตัวนี้ก็เป็นตัวเล็กส่วนอีกฝั่งนึงบ่ออีกฝั่งนึงเนี่ยก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่ตัวพ่อแม่มันนะซึ่งตัวมันเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเพื่อนคือแบบตัวเท่าขาตัวเท่าน่องอ่ะ น่องผมเลยนะครับผมเฮ้ยใหญ่กว่าน่องอีกอาเจกครับถ้าผมเอามือล้วงไปนี่คือมือจะหายไหมครับอาเจก
อะไรนะครับ
มันจะกัดมือผมไหมครับ
ไม่กัดครับ
ไม่กัดเนาะ
นิสัยดีนิสัยดี
นิสัยดีโอ้โหอาเจกบอกว่าเป็นปลานิสัยดีนะครับผม
ไม่กัดแต่เขาจะเลีย
จริงเหรอเฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหสองตัวนี้คือพ่อแม่ใช่ไหมครับอาเจก
ครับครับ
พ่อแม่เนาะเป็นพ่อแม่พันธุ์ปลาแบบนี้คือเป็นปลากินหรือว่าปลาเลี้ยงสวยงาม
บ้านเราเลี้ยงสวยงามนะแต่ทางต้นกำเนิดเขาก็กินกันครับ
อ๋อ
กินไม่ลงหรอกครับเพราะว่า
ใช่
ตัวไซส์ใหญ่ๆนี้ก็ตัวเป็นหมื่นตัวเป็นหมื่น
โอ้โหตัวเป็นหมื่นเลยเหรอครับทำไมผมต้องมาติดตะข่ายอะไรด้วยนี่ครับเนี่ย
อ้าวจับอาสิ
อ๋อตัวเล็กเนี่ยก็จะตัวละประมาณ500ถึง 1,100นะครับผมนี่ก็จะเป็นปลาไนเจอร์แคทฟิชโอ้โห โอ้โห เยอะมากเพื่อนนี่ตัวละ500นะครับผม โอ้โห นี่ขอจับตัวหนึ่งมาดูใกล้ๆได้ไหม โอ้โหเยอะมากโอ้โหเยอะมากเยอะมากเยอะมาก โอ้โห ขอจับได้ไหมเนี่ยจับได้ไหมเนี่ยจับได้ไหมเนี่ย มา โอ้โห เราดูปลาตัวใหญ่นะครับผมโอ้โหตัวใหญ่มากเดี๋ยว แม่ จับใส่กระเป๋าดีไหมเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าไงถ้าผมจะเลี้ยงปลา คิดว่าไงเพื่อนๆครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าอาเจกเนี่ยคือคนไทยคนแรกที่พัฒนาหรือว่าเพาะพันธุ์ไอ้เจ้าปลาไนเจอร์แคทฟิชเนี่ยเป็นคนแรกของประเทศไทยเลยนะเป็นคนแรกของประเทศไทยเลยนะ โอเคนะครับผมเพื่อนๆที่สนใจปลาไนเจอร์แคทฟิชเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้ที่อาเจกได้เลยนะครับผมเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็
อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากได้ส่วนลดพิเศษให้บอกว่าดูอาซีอดัมหรือว่าอาทิตย์ในเพจเรื่องเล่าชาวสยามเพจบุพเพสันนิวาสหรือว่าช่อง YouTube ช่องอะไรนะ
R4 Family
บอกอาเจก เต็กหรือว่าเฮียเต็ก Sky Farm ไปได้เลยนะครับ ว่าดูจากพวกเรามีส่วนลดให้แน่นอนครับผม
มาจากช่อง R4 มาจากช่องอาดัมเนาะมีส่วนลดนะครับผมบอกว่า R4 แนะนำมาโอ้โหโอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ดูมาถึงจุดๆนี้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณอาเจกมากนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากที่อาเจกเสียสละเวลา
เจอครับ
มาให้ความรู้กับเพื่อนๆแล้วก็ให้ความรู้ในช่องของ R4 นะครับผมโอเคนะครับผมแล้วก็คลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ช่อง R4 ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย